พี่ๆนะครับผมที่ซื้อ CRF300L หรือยังไม่ซื้อนะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเกิดปัญหากับเครื่องยนต์ CRF300L ปี 2021 นะครับ เจอปัญหาแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ
ถ้าแสนกว่าบาทขายแล้วครับ ซื้อ 140G ดีกว่าครับ
ใช่ครับ <laughs> อ๋อ ตัวนี้แพงครับ แพงประมาณแสนกว่าบาทนะทุกคนนะ <laughs> แสนกว่าบาทนะทุกคนนะ โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่า เรามาดูอาการรถ CRF300L นะครับพี่ๆ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
<laughs> ผู้สาวมาผู้สาวมาแล้วฮะ
สาวมานะฮะ
คืออย่างนี้ครับทุกคนรถ CRF300L ของนายนุชานะครับ เราไปขี่กันในลายของนาเชือกเอนดูโรนะครับ ที่เป็นเนินควายเดินนะครับทุกคน และทีนี้เกิดปัญหาคือ หลังจากออกจากเนินควายเดินมาได้นะครับรถ ไม่สามารถใส่เกียร์3ได้ทุกคนคือเกียร์1เหยียบได้เกียร์2กระดกได้แต่ยากนิดนึงนะครับ แต่เกียร์3คือเข้าไม่ได้เลยนะทุกคนนะ วันนี้นะครับผมก็เลยจะพาพี่ๆนะครับ ทุกคน มาดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม พี่ๆนะครับผมที่ซื้อ CRF300L หรือยังไม่ซื้อนะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเกิดปัญหากับเครื่องยนต์ CRF300L ปี 2021 นะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ติดตามกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ วันนี้เราอยู่นี่นะครับผม
อ๋อไม่เล็กติดฟังคุณ
อันนี้พี่หนุ่มแสงทองนะครับทุกคน นี่นะฮะตอนนี้เรากำลังรื้อชุดคลัชออกมานะทุกคนนะรื้อดูฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งคลัชก่อนนะทุกคนนะ
นี่ว่ามันบวมเลยมันบวมตีใส่กันบ่ ปกติแล้วเด้เนาะ
ว่าเกิดจากอะไรนะทุกคนนะตอนนี้ นี่ครับ เรากำลังรื้อออกมา
เนาะบักไฟตารางห่าง วันนี้
CF300L ของเรานะครับ
กำลังอะไรเลย
ต้องบอกเลยว่า <laughs> เหมือนหลอกเพื่อนไปเชือดอีกแล้วอะทุกคนแต่เพื่อนก็ใจเอามากเลยทุกคนสุดยอดเลยฮะใจ นี่ทุกคนท่อบุกไปนะครับทริปล่าสุดเลยทุกคน
ตัวนี้บวมหมดแล้วไหม
แล้วก็ รถก็พังด้วยนะครับโอ้ ต้องบอกเลยว่า เส้นทางของทีมนาเชือกเอนดูโรเนินควายเดินนี่ก็ hard พอสมควรนะทุกคนนะ ก็ถ้าใครอยากสัมผัส ความ hard ความ heat ของร่างกายและรถนะ แวะมาได้นะทุกคนนะแวะมาได้
ตรงนี้มันเบียดเออ
มา ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วนะครับผมชี้หน่อยครับว่าตรงไหน
นี่ครับตรงนี้นะ
ตรงนี้มันบิดออกมันอ้าออกครับ
มอง ตรงเตะเกียร์นะครับบิดออกนะครับ
ครับมาเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะทุกคนนะอ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนนะนี่
อ้าออกครับมันบิดออก
รอยนี้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นรอยฉีกนะทุกคนนะ นี่ครับมันเป็นรอยฉีกนะครับ ขออนุญาตถ้ากล้องไม่โฟกัสนะพี่นี่ก็คือเป็นรอยฉีกนะครับนี่ตรงนี้ โอ้ตรงนี้แพงนี่มันไม่เตะเกียร์เลยทุกคนเห็นไหมครับ นี่คือเป็นตรงปัญหาคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันบิดถ้ารูปปกติก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะทุกคนนะ ถ้ารูปปกติก็คือเป็นนี้นะครับ ใช่ไหมช่างหนึ่ง
ครับผม
อ๋อตัวนี้แพงครับแพงประมาณแสนกว่าบาทนะทุกคนนะแสนกว่าบาทนะทุกคนนะแสนกว่าบาทนะทุกคนนะ <laughs> แสนกว่าบาทนะทุกคนนะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอเค
ทางนี้มั้ง
เจอปัญหาแล้วครับทุกคน นี่นะครับ
ถ้าแสนกว่าบาทขายแล้วครับซื้อ 140G ดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ครับ
140G สำหรับผมดีที่สุดนะทุกคนนะ นี่นะครับผม ก็เลือกมาก็จะประมาณนี้นะทุกคน สั่งเบิกอะไรนะครับ ก็ จากที่เจอปัญหานะครับน่าจะเป็นการแบบกระทืบเกียร์เป็นไปได้ปะ
แม่นะ
แบบหนึ่งเป็นการกระทืบเกียร์หนักเกินไปหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการไปชนหินนะทุกคนนะ ชนหินหินชนขาเกียร์อะไรอย่างเงี้ยแบบ เตะขึ้นเตะลงแบบหนักๆนะทุกคนนะ
จอร์ดเบิร์มาเนี่ย
ก็มีผลเหมือนกันนะครับเรื่องของการขับขี่นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะถอดขาเกียร์ออกมานะครับเดี๋ยวเราเอางานออกมาดูข้างนอกนะทุกคนนะก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมพี่ๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะครับพี่
นี่ยังได้เอาอ่ะพี่ยัง
ๆแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มที่ใช้ 300L นะครับโอเคทุกคนนะฮะตอนนี้ ทาง ช่างผู้ชำนาญการนะฮะก็ได้ทำการถอดแกนเกียร์ออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแกนเกียร์กันนะทุกคนนะนี่คือลักษณะแกนเกียร์นะทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตรงที่จะยึดขาเกียร์ทุกคนนะตรงเนี้ยตรงปลายจมูกผมเนี่ยนะครับ นี่ก็คือลักษณะแกนเกียร์ของ CRF 300L จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะนี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูปัญหานะครับว่า จุดไหนที่เป็นปัญหานะเมื่อเราถอดออกมาแล้วนะทุกคนนะ นี่ทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ทุกคน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้อง ให้พี่ดูง่ายนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ที่มันงอ ส่วนตัวนี้ก็คือปกติไม่งอ นะครับพี่ๆสังเกตไหมครับว่า นี่ มันจะ เอียง เบี้ยวนะครับต้องบอกแล้วว่าตรงนี้ค่อนข้างจะบางครับ หนาประมาณสัก3 มิลได้ ตัวนี้ทุกคน นี่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะคะนี่ที่มันเบี้ยวคือไอ้เจ้านี่นะครับ นี่ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะก็วิธีการแก้ไขก็เบิกแกนเกียร์ใหม่ทุกคนนะ เบิกแกนเกียร์ใหม่ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครขับ CRF 300L อยู่ก็ เวลาใส่เกียร์ก็อย่าไปเตะแรงมากนะครับทุกคนเพราะว่าบางที เหล็กที่มันหนา3 มิลอาจจะ ไม่ทนเท่ากับ <laughs> ไม่ทนแรงเราเท่าไหร่นะทุกคนนะใครเจอปัญหาในระหว่างการท่องเที่ยวหรือว่าในระหว่างการแข่งขันก็ยังสามารถขับขี่ต่อไปได้นะครับแค่จะเข้าเกียร์ต่อไปไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะ ปัญหาคืออันนี้น่าจะเตะเกียร์3เกียร์4ขึ้นไปเตะไม่ได้นะทุกคนนะได้1 2นะตัวนี้ก็ไม่เป็นไรก็ยังขับได้ปกติไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์นะทุกคนแค่เราอย่าไปดันจนแบบมันฮีทมากนะทุกคนนะก็ค่อยๆมานะครับ แล้วก็มาแกะดูครับว่าตรงไหนมีปัญหาทุกคนนะตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูว่า ขี่มากี่พันโลแล้วทุกคนนะถึงมีปัญหา ลักษณะนี้นะครับ ส่วนการใช้งานก็ไม่ได้ใช้ หนักมากนะทุกคน ประมาณนี้ครับ 3,300 นะครับ 3,372 กิโลเมตรนะฮะนี่แล้วก็มีคลิปหนึ่งนะฮะที่ผม เรื่องการอุด EGR นะฮะมีพี่บอก คนหนึ่งมาคอมเมนต์นะฮะในคลิปนั้นนะครับค่อนข้างจะ แบบผมไปต้มคนดูหรือเปล่าอันนี้นะฮะสวิตช์ off run นะฮะ อันนี้คือปิดนะครับนี่คือเปิดนะครับ นี่นะครับก็คือ ตัวที่จะแจ้งเตือนว่าถ้ามีปัญหาทุกคนนะแล้วมันมีปัญหาไหมพี่ดูมา ผมถ่ายพี่ดูแล้วนะครับ ถ้าพี่จะคอมเมนต์พี่คอมเมนต์ได้ครับแต่ว่าถ้าพี่สงสัยเนี่ยตรงนี้มันจะแจ้งเตือนนะถ้ามันมีปัญหานะถ้าติดโค้ดติดอะไรนะ มันจะแจ้งเตือนนะครับถ้าพี่เห็นว่ามีปัญหาพี่ถามผมโดยตรงได้เลยนะครับ ผมหาข้อมูลให้พี่ได้เต็มที่เลยนะครับสงสัยตรงไหนเนาะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ผมก็เป็น คนที่สนใจในรถนะครับ CRF300L อีกหนึ่งคนนะครับ หัดเรียนหัดผิดหัดถูกด้วยตัวเองนะทุกคนนะต้องบอกงี้นะฮะ วันนี้ก็เลยเจอปัญหาอีกหนึ่งจุด นะครับตรงนี้ เจอปัญหาอีกหนึ่งจุดนะครับก็เลยต้องเข้ามา ดูนะครับ แล้วก็ถ่ายให้พี่ๆดูว่าปัญหาที่เจอคืออะไรนะครับ กับ 300L ปี 2021 นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ พี่หนุ่มของเรานะครับผม ร้านแสงทองนะครับผมมีอะไรปรึกษาได้ใครอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับรถนอกรถยุโรปรถเอเชียรถอะไรถามได้ทุกคน แวะเข้ามาถามได้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้เราก็พาพี่ๆมาดูปัญหาของ 300L อีกหนึ่งนะฮะใครอยากชิม เนินควายเดินต้องบอกว่า hard นะสำหรับผมถือว่า hard มากนะก็ค่อนข้างยากนะทุกคนนะแต่ก็อยากให้มาลองดูนะครับผม ไว้เจอกันนะครับพี่ๆสวัสดีครับ